สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะมื้อนี้นะครับเสาร์วันที่สิบห้านะครับนะ สิบห้าเดือนตุลาคมนะครับนะ มาดูนะครับนะนี่คือข้าวกขสิบห้านะข้าวเจ้าข้าวเจ้านะครับนะ ที่ผมใส่ยูเรีย นะครับเป็นตัวรับรวงที่ผมบอกแล้วว่ายูเรียเนี่ยใส่รับรวงนะครับนะตอนที่เข้าบทันมันนะครับนะหรือเข้าบทันทองนะครับนะพอเขาใส่ปุ๊บนี่ของผมนี่มันเริ่มออกแล้วตอนนี้ห่วงนะครับนะ มาดู เอฟ เอฟ นะครับนะมีโต๊ะรวงใหญ่ๆเต็มเต็มตึงตึงนะครับนะห่วงใหญ่ห่วงเต็ม นะใหญ่มากนะครับนะเบิ่ง นี่แหละ เพื่อนๆครับก็ขอสิบห้านะครับอันนี้ นะครับเป็นสูตรธรรมชาตินะครับนะที่เราที่ผมย้ำประจำว่า ใส่รับรวงนะเราต้องใส่ตอนต้นเดือนนะครับนะนี่ใส่เมื่อตอนวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับนะ พอผ่านมานะสิบห้ามือ เขาเริ่มออกแล้วนะครับนะ ตั้งท้องออกรวงนะตอนนี้ อ้วนๆแล้วนะครับนะนี่คือกขสิบห้านะครับนะอันนี้เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับว่า มันได้ผลดีนะครับนะแล้วที่ผมบอกแล้วว่า เฮาบ่ต้องใส่หลายนะครับนะไร่หนึ่งประมาณห้ากิโลนะครับใส่แค่บางๆนะครับนะคือกระสอบหนึ่งนี่ได้ประมาณ เจ็ดแปด ไร่นะครับนะสบายๆนะครับต่อให้มันกระสอบละไอ้พันของผมซื้อมาพันสอง พันสองกว่าเกือบพันสามนะยูเรียนะครับนะเขาใส่ได้ เจ็ดแปด ไร่นะครับนะใส่บางๆด้วยครับนะนี่คือผลของการใส่ยูเรียรับรวงนะครับนี่แหละผลนะครับคุณนะ รวงเต่งๆโตๆนะครับนะอันนี้เอามาให้เบิ้งนะครับนะกขสิบห้านะครับมากขสิบห้าเพื่อนๆ โอ้ยคักคักคักนะครับนะอุ้ยยาวเหยียดเลยพูนะนะ อันนี้เอามาให้เบิ่งนะครับเสาร์วันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะ ที่นี่บ้านแสนพันตำบลอุ่มจานอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะครับนะเรื่องจริงบ่ได้ตัวนะครับนะเอามาให้เบิ่งนะสถานการณ์นะตอนนี้คักนะครับนะสมใจนะครับนะ ปุ๋ยนี่บ่ต้องว่าถึงเลยแทบสิบ่ต้องมาแตะนะใส่แค่ยูเรียนะครับนะอย่างเดียวเลยนะตอนที่รับรวงนะที่เหลือผมบอกแล้วว่าผมใส่ผมเน้นเป็นธรรมชาติใส่ขี้ไก่นะครับนะอันนี้ก็ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนะใส่ไปนะครับกับขี้ควายนะครับนะเพราะผมเลี้ยงควายนะครับนะมีควายสองตัวนะเอาขี้ควายสดมาใส่ตอนที่ดำแล้วใหม่ๆนะไล่ใส่เลยนะครับนะเพราะนั้นอันนี้ผลของจริงนะครับนะ วันนี้นะครับใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยปีนี้นะแพงหลายก็ทิ่มไปเลยนะครับนะใส่แค่รับรวงนะที่เป็นยูเรียแพงเขาก็ใส่หน่อยๆใส่บางๆนะครับนะอันนี้เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะสั้นๆนะครับว่าเหตุผลทำไมถึงบอกว่า ยูเรียรับรวงแล้วดีนะครับนะสูตรนี้นะครับนะแม้แต่ต่างประเทศเขาก็ ใส่กันนะครับไปเบิ่งมาแล้วนะครับนะอันนี้ไปดูงานที่ญี่ปุ่นมานะครับนะแล้วตอนนี้ก็ที่บอกแล้วว่า นะบ้านเฮาก็ต้องปรับคือเขานะครับนะอยากได้เข้าห่วงเต่งๆตึงๆแบบนี้นะครับนะแต่เขาเน้นเขาใส่นะครับนะส่วนใหญ่เป็น นะเป็นขี้วัวขี้ควายนะครับที่บ้านเขาก็คือเฮานี่แหละนะครับไม่ว่าเกาหลีไม่ว่าญี่ปุ่นนะครับนะ ปุ๋ยเขาก็เน้นส่วนใหญ่เขาก็ เป็นโตนี่แหละเอาไว้ใส่ แต่ปุ๋ยบ้านเขาเขาจะใส่ประเภท หนึ่งนะครับนะคือเขาใส่รองพื้นเลยเขาสิบ่มาใส่คือบ้านเฮาบ้านเฮาโอ้ใส่นะสูตรนี้ใส่ช่วงนั้นช่วงนั้นใส่สูตรนี้นะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับนะส่วนใหญ่เขาสิเน้นนะฉีดตอนที่มันเริ่มนะอ้วนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิมาลงฉีดต่ออีกนะครับนะผมก็อยากให้รวงข้าวมัน สุกเต่งๆทุกเม็ดเดี๋ยวในมื้ออื่นผมก็สิมาลุยนะครับนะผสมนะหัวเชื้อของผมมามาไล่ ลงอีกเดี๋ยวมื้ออื่นเสียมาให้เบิ่งนะครับมื้อนี้คือมาอัปเดตว่า นะครับให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ข้าวกขสิบห้านะตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วนะครับนะมื้ออื่นก็สิ ฉีดพ่นนะครับนะ ตัวที่เขาผสมนะครับนมจืดนมสดนั่นนะครับนะ กระทิงแดงหรือ เอ็ม ร้อยอะไรก็ได้นะครับผสมนะเอามาฉีดนะครับผงชูรสผสมกันแล้วก็ลงฉีดพ่นเพื่อให้สุกทุกเม็ดนะครับหนักเพิ่มขึ้นอีกน้ำหนักเพิ่มข้าวนุ่มนะครับอันนั้นสูตรนี้สูตรหนึ่งนะครับมื้อนี้ให้เบิ่งยูเรียผลของการ ยูเรียรับรวงนะรวงเต่งๆโตๆเต็มท้องทุ่งนะครับไล่หนึ่งรับรองได้เข้าเนาะๆนะครับปีนี้อันนี้มาให้เบิ่งนะครับเด้อเพื่อนๆนะมื้อนี้อัปเดตสถานการณ์ข้าวขอบคุณครับ